อ่ะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็สิมารีวิวนะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่ง อันนี้ผมก็แกะแล้วเนาะมารีวิวสดๆกัน อินเวอร์เตอร์ นะครับ ตัวแปลงไฟในรถครับ เสียบไฟ DC สิบสอง โวลต์จากที่จุดบุหรี่นะครับ เอามาเบิ่งว่า สิใช้งานกันจั่งใดใช้งานได้จริงบ่นะครับผม กับพัดลมนะครับ ผมเตรียมไว้แล้ว แปลงไฟ สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ ครับ เสียบกันสดๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ราคาก็สองร้อยห้าสิบนะครับ รวมค่าส่งเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม มีพัดลมให้นะครับ ก็ เป็นภาษาอีสานเนาะ ภาษาบ้านเรา เสียบปุ๊บ ปึ๊บ นะครับ ใช้ตรงๆนะครับ บ่ได้ไปเสียบไสครับ นี่ครับ พัดลมติดนะครับ สายปกตินะครับ คุ้มนะครับสำหรับ อ่า ไปเที่ยวไปค้างแรมนะครับ ช้อปปิ้งหรือฉุกเฉินนะครับผมชาร์จคอม ชาร์จกล้อง ชาร์จโทรศัพท์นะครับ สุดยอดครับ มีไฟห้าโวลต์ ยู เอส บี นะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับแล้วก็พัดลมนะครับ ใช้ดีครับผม สุดยอดครับ